เขาเรียกนะตอนนี้ไม่ได้เป็นพญานอนพญาวานอนนะเป็นพญาง่วงนอนนะครับผม yeah <laughs> It's so goddamn late tonight my dude ดึกแล้วใช่ไหมครับได้เวลาที่จะต้องนอนแล้วหรืออะไรแล้วแต่ว่าแน่นอนนะครับผมว่าคืนนี้เรายังนอนไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้แบบพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอนิบนนะครับรายการที่เราจะเอาพญาวานรนะครับมา debunk มาเปิดเผยความบูชิมาเปิดเผยความมหัศจรรย์แล้วก็มาดูกันว่าไอ้กระแสตัวนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับที่แบบว่าตอนนี้เนี่ยสำนักข่าวหลายๆที่เนี่ยพยายามจะทำข่าวนี้กันหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไรนะครับไม่ใช่ภาพตัดต่อนะคงไม่มีทางเป็นไปได้หรอกว่าจะเป็นภาพตัดต่อใช่ไหมครับผมเป็นไปได้ไงเป็นภาพตัดต่อบ้ากะพวกคุณนี่แม่งแบบเป็นพวกแบบอะไรว่าคนรุ่นใหม่แม่งไม่เชื่อแม่งเอาแต่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือประมาณว่าเป็นภาพเนี่ยหรอก็คือมันไม่ได้เป็นภาพมันเป็นคลิปใช่ไหมครับผมนะก็คือเหมือนกับว่าอ๋อแต่ขนาดมันใหญ่มากไงคือเหมือนกับแบบถ้าเกิดว่านี่ไงเห็นกันจะตัวใหญ่มากๆวู้บิ๊กบุยถ้าถามว่ามันใหญ่ขนาดนั้นไหมถ้าเกิดเราเทียบกับสเกลของแบบเป็นภูเขาหรือว่าเป็นยอดเขาในนู่นนี่นั่น มันก็คงไม่ใหญ่เท่าไหร่หรือเปล่าครับหรือว่าไงอะไรวะเนี่ยชาวบ้านยืนยันพญาวานรมีจริง Oh my fucking god สิ่งที่มันน่าสนใจอ่ะผมไม่ได้สนใจหรอกว่าพญาวานรมีจริงหรือไม่ผมไม่ได้สนใจหรอกครับว่าตัวของจินโมริเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวของพญาวานรในตัวของ God of High School หรือเปล่าหรือว่าผมไม่สนใจหรอกว่าตัวของโกคูซุปเปอร์ไซยาจะกลับชาติมาเกิดกี่รอบหรืออะไรยังไงนะครับแต่สิ่งที่ผมสนใจคือเรื่องที่ว่าสื่อเป็นควยครับผมทำไมถึงทำข่าวนี้กันเยอะจังเลยครับผมรู้สึกว่ามันทุกๆช่องเลยนะตอนนี้นะครับผมทุกๆช่องทำข่าวนี้หมดเลยนะฮะเปิดตำนานพญาวานรจะเผยตัวเมื่อพระตีระฆัง Oh my God fucking Christ ผมน่ะคือซีซ่าข้าจะประกาศสงครามกับมนุษย์ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของแบบ The Planet of Apes ใช่ไหมก็คือจะเป็นประมาณว่าเหมือนกับเราเนี่ยกำลังเห็นพญาวานรอยู่บนเขาใช่ไหมครับและทีเนี้ยตัวของแบบ Planet of Apes ก็เหมือนกันว่าเจ้ามาสิมนุษย์ฮุบหยิบ AK มาแล้วแบบมนุษย์อ้าตายแล้วค่ะแล้วก็แบบ ภูเขานี่เป็นของข้านี่คือประเทศวานรพุ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ประกาศสงครามมนุษย์โอ้ยเหนื่อยแล้วกันคือตอนนี้กลายเป็นว่าแบบทุกเว็บไซต์ทุกสำนักข่าวบ้านเราเนี่ยจะกลายเหมือนกับเป็น Facebook แล้วนะครับผม What the fuck อ๋อ clickbait เหรอเดาว่างั้นนะครับ พญาวานรเขาหนอ Oh my god
นี่บันนี่ ว่าแต่พญาวานรที่เธอว่ามันมาจากไหนหรอ
ผมฝันไปครับผมฝันไป
โอ้ย
แบ่งเหรียญมาให้บ้างสิ แบ่งเหรียญมาบ้างอะอยากได้เหรียญนะ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มันกำลังไปเอาแล้วบันนี่
แบ่งเหรียญให้บ้าง
โธ่
มันก็แค่ความฝันนะทุกคนครับตอนนี้เราคืออันนี้อาจจะเป็นโลกคู่ขนานเว้ยอันนี้อาจจะเป็นความฝันผมอยู่ที่แบบว่าผมอะกำลังนอนไปแล้วเว้ยและทีนี้คือเหมือนกับประมาณว่าระหว่างที่ผมนอนใช่ป่ะผมก็ฝันว่าผมกำลัง live stream อยู่แล้วระหว่างที่ผมกำลังดู live stream เนี่ยผมกำลังดูแบบ โตของแบบเป็นคลิปสอนเด็ก นะครับที่แบบว่ากำลังล้างสมองผมอยู่นะครับผมนะ จะให้โฟกัสอะไรอ๋อคุณไม่ยากครับผมคุณจะโอ้โหคุณยังไม่เห็นพญาวานรนะครับเนี่ยนี่ไงพญาวานรอ่ะเนี่ยเป็นกระต่ายแล้วก็เหมือนกับถือชะแลงมาคุณยังไม่เห็นพญาวานรเลยครับผมนะ
ทำไมมันตีแรงจังอะ
โอ้ยตัวกระจ้อยเลยแค่นี้
อ๋อทำไมมันตีแรงจังอ่ะโอ้ยกระจอยเลยวันนี้มาแล้ววันนี้ตีแล้วตีแล้ววันนี้ นี่คือแบบเป็นคลิปที่ว่าเขาเอาไว้ใช้ในการทรมานนักโทษใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรหรอกก็เด็กๆแต่พูดตรงๆเลยว่ากูพูดตรงๆเลยนะ แม้แต่ตอนผมเด็กๆผมก็ไม่ได้ดูแบบผมก็ไม่ได้ดูอะไรแบบนี้นะเว้ยคือเด็กเดี๋ยวนี้ดูเหี้ยครับผมถามจริง
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไง
มันอยู่โน่นมันอยู่โน่น
อุ้ยนั่นไงเหรียญอุ้ยนั่นไง
ทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ฉัน
ไปเลยไปเลยเหรียญมาครับมาแกขโมยเหรียญเฮ้ยยืดแกนี่เจอแฉลงฮะแกขโมยเหรียญ
ไม่เห็น
คือโลกเราเปลี่ยนไปเยอะมากเดี๋ยวนี้เด็กดูอะไรครับผมถามจริงหล่ออย่างนี้ใช่ไหม และตั้งชื่อก็แบบนะตั้งก็ clickbait อ่ะคุณก็เข้าใจได้อยู่ครับนะทัวร์ลงเขาหน่อแห่ดูพญาวานรมันควรจะออกมาให้มึงนั่งดูเล่นไอ้เหี้ยคือแบบพญาวานรเหมือนกับประมาณว่าคือมันคงแบบพญาวานรคงเหมือนกับไม่ได้มานั่งตรงนั้นบ่อยๆหรอกหรือว่ายังไงวะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเหมือนกับประมาณว่ามันเป็นแบบ routine ของแกที่แบบว่าแกแบบอาจจะแบบอยู่กับเมียแล้วเหมือนกับเมียบอกว่าไอ้แกเมื่อไหร่เจ้ากล้วยไม่กูมันจะเลี้ยงลูกแล้วเหมือนกับพญาวานรแบบ เฮ้ย พญาวานรก็เลยเหมือนกับนั่งตัดพ้อแบบริมหน้าผาแบบว่า เนี่ยเนาะคนเรา อะแม่งเปลี่ยนไป ตอนแรกก็รักกันดีๆอยู่ด้วยกันรักกันมีความสุข แต่ว่าตอนนี้คนแม่งเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็มันเหมือนก็มานั่งตัดพ้อแบบว่า โลกมันเปลี่ยนไปจริงๆถ้าเลือกเกิดได้กูจะไม่เกิดมาอยู่กับไอ้นี่ ทำไมเขาเปลี่ยนไปเยอะจังวะ จนเครียด คือคำถามคือว่ามันจะมานั่งทำอะไรตรงนี้เว้ยลิงอะ หรือว่าลิงแบบ depressing วะไอ้เหี้ยจบแล้วคือแบบโควิดสามารถทำให้แบบลิงอยู่บนภูเขาเนี่ยสามารถแบบเกิดเป็นแบบโรคซึมเศร้าเว้ยคุณจะทำเป็นเล่นนะเว้ยโรคซึมเศร้าสามารถไปถึงตัวแบบพญาวานรได้นะเว้ยคุณดูลิงครับคุณดูหน้าเขาดิคุณดูสีหน้าเขาคุณดูความเศร้าเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขากำลังมองหาครับนะ เขากำลังมองหาความสุข เขากำลังมองหาเป็นวิธีการปลดปล่อยครับผม เขาอยากจะหลุดพ้นเหลือเกินเขารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่แย่สำหรับเขาครับ เขาไม่สามารถหากล้วยไปกับเมียเขาได้และเมียเขาก็ไล่ออกจากบ้านเขาไม่รู้จะไปไหนเขาไปเที่ยวอ่างก็ไม่ได้คุณดูความเศร้านะครับคุณดู depressing ครับผม คือแบบนั่งอยู่คนเดียวนั่งเงาเพลงคนเดียวอยู่ริมหน้าผา มองไปก็ไม่มีใครอยู่รอบๆเพราะทุกคนก็ต่างทิ้งเขาไปหมดเฮียจบแล้วครับ save พญาวานรครับผมนะ #save พญาวานรไม่ได้นะครับผมซีเรียสจริงนะเว้ยคุณต้องพาเอาจิตแพทย์ขึ้นไปหาเขานะครับบางทีเขาอาจจะ depressing อยู่ก็ได้เขาอาจจะแบบเหงาอยากต้องการใครสักคนนะครับนะก็อยากจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเราจะต้องได้มาพบเจอกัน สักวัน ผมคงจะได้เจอรักแท้อ๋อนี่เขาแบบคือแบบถ่าย MV มันก็เป็นแนวรักแท้แล้วผมนะ รักแท้มันอยู่ที่ไหน ปรากฏกายขึ้นมาพร้อมกัน2ตัวอ๋อ ดาวว่าอันนี้น่าจะเป็นเมียเขานะครับคือเหมือนกับมาตามตาแก่ไงตาแก่มันน่าทำอะไรตรงเนี้ยแล้วตาแก่ก็เหมือนกับมองหน้าแล้วแบบว่าฉันขอโทษ ผมขอโทษมาลี ผมขอโทษ ผมเลี้ยงเขาไว้ไม่ได้ ผมรับผิดชอบเขาไม่ได้มาลี อาจจะเครียดอะไรวะเนี่ยเปิดสกาฮาไม่ได้เอาจบแล้วเฮียนี่ก็พญาลิงเปิดสกาฮาไม่ได้ปะวะอ๋อรู้ว่าพญาวานรคนนี้เป็นวีปะวะคือมันก็เป็นวีแบบประมาณว่าอยากจะเหมือนกับอยากจะลอกเลียนแบบใน Lion King ไงเขาเหมือนกันว่าข้อเป็นรอชอที่จริงผู้ทุ่มทุ่มเย่ ไทยรัฐบุกพิสูจน์พญาวานรเขาหนอโอเคครับผมในดู41นาทีเลยนะครับข่าวยาวๆ
คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้กันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
มันจะมีเฮียนำเสนอนักหนานะครับผม
จริงไหม
ผมเดาว่าเป็นนก เชื่อปะคือเนื่องจากว่ากล้องมันถ่ายไม่เห็นหรอกนอกจากว่าจะใช้กล้องแบบซูมเข้าไปเยอะๆแต่ผมเดาว่าเป็นนกอินทรีเป็นแบบเหยี่ยวตัวยักษ์ถูกไหมเพราะว่าแบบเราซูมเข้าไปแบบนี้เราไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นตัวอะไรเว้ยเพราะเหมือนกับมันเป็นก้อนดุกดิกดุกดิกอะแต่ผมเดาว่าเป็นนกหรือไม่ก็ค้างคาวตัวใหญ่มีนะครับในถ้ำในอะไรนู่นนี่นั่นอะพญาวานรคือเหมือนกับเป็นแนวแบบเหมือนกับ GTA ว่ะคือแบบว่าอยากจะไต่หอแล้วก็โดดลงมาอะไรอย่างงี้ป่ะฮะคืออะไรอะพญาวานรเหมือนกับแบบอยากจะเป็นแบบแนวเด็กรอดอที่แบบว่าโดดจากหออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ก็เห็นเหมือนกัน ทุกคนก็โอ้โห แปลกใจตก
กูอยากจะรู้ว่ามันจะมาถึงจุดนั้นได้ไหมไอจุดที่เหมือนกับประมาณว่าขอหวยอะไอเหี้ยมันจะเป็นไปได้ปะวะ ถ้าแบบว่าเป็นไปได้นี่คือแบบกูหมดศรัทธาแล้วจริงๆแค่แบบมีลิงเป็นนั่งโง่ๆบนภูเขามันก็สามารถขอหวยได้กูไม่รู้จะว่าไงแล้วจริงๆลิงไม่ขึ้นไปเยี่ยวไอสัตว์กูเดาว่า
แต่ใน
<laughs> อาจจะเป็นห้องน้ำไอ้เหี้ยคือแบบคุณอาจจะเห็นมันกับลิงแบบอะไรว่าเขาเลยโชว์แสดงความผาเผยนู่นนี่นั่นอ่ะจริงๆลิงอาจจะไปเยี่ยวแล้วนะเว้ยคือมันก็เป็นในห้องน้ำสาธารณะคุณ
มีกล้อง
คือบางทีเทพในแบบเมืองไทยมันก็ปัญญาอ่อนนะคือแบบว่าถ้ามึงอยากจะโชว์ตัวจริงๆนะบอกได้เลยครับผมตู้ปลามีเยอะแยะหรือไม่ก็แบบโชว์ตัวแบบเป็นอีเวนต์พิเศษก็ได้ขายบัตรราคา 2,500 แล้วก็เอา 2,500 บัตรละ 2,500 ใช่ปะมาทำเป็นศาลเจ้าจะได้แบบว่าต้องเหมือนกับมันแอบถ่ายมาอะไรกันงุบยิบนู่นนี่นั่นถ้าจะโชว์ตัวมาเต็มๆเลยครับเดี๋ยวนี้เขามีค่าจ้างเขามีอะไรให้ติดต่อโปรดิวเซอร์ติดต่ออะไรเยอะแยะได้หมดเราไปติดต่อตาได้แบบทำให้กับลุงพลนั่นก็ได้อาจจะแบบได้ค่าตัวที่ดีใช่ไหมพญาวานรอะไรต่างๆว่าไปเขาเรียกว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดโชว์ตัวได้คุณคือเหมือนกับประมาณว่าคือเนื่องจากว่าคุณก็รู้ใช่ป่ะว่าช่วงเนี้ยช่วงที่แบบว่าติดสัตว์กันอ่ะก็คือเหมือนกับเอาพูดง่ายๆลิงอยากปี้กันอ่ะช่วงเนี้ย แล้วคือเหมือนกับไอ้ตรงภูเขาตรงนั้นอาจจะเป็นจุดเหมือนกับประมาณว่าโชว์ตัวได้คุณคือแบบว่าคุณอยากจะโชว์ตัวให้ลิงมาปี้คุณอ่ะคุณต้องเหมือนกับพยายามจะโชว์ความเซ็กซี่บนยอดเขานั้นอ่ะแล้วมันก็เป็นวัฒนธรรมแบบประมาณว่าใครที่เซ็กซี่ได้มากสุดคนนั้นจะได้ปี้แบบผู้หญิงลิงที่แบบว่าน่ารักที่สุดอะไรอย่างงี้ป่ะ อาจจะเป็นจุดแบบละเขาเรียกว่าเหมือนกับเมืองไทยอ่ะคือแบบเหมือนกับสวนสาธารณะคือแบบนัดเย็ดอย่างงี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเราคงจะได้เจอแบบเป็นอะไรนะพญาลิงพญาเห็บพญาหมาพญาแมวอะไรนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวได้เจอนะในอนาคตเดี๋ยวรอพญาเห็บนะครับผมเนี่ยอาจจะมีพญาเห็บในอนาคตคือว่าเป็นเห็บที่แบบว่าไปเกาะหัวใครแล้วแบบว่าหัวคนนั้นจะสามารถหาหวยได้นะครับผมนะเดาว่างั้นแต่พูดตรงๆเลยนะครับผมไม่ได้จะลบหลู่หรืออะไรนะครับมันอาจจะมีจริงก็ได้คือเขาอาจจะมีจริงก็ได้แต่ถึงเวลานั้นอ่ะมันไม่ใช่เหมือนกับประมาณว่าแค่เนี้ยก็มาแบบทำเป็นจริงเป็นจังมันแค่ภาพแบบมันก็เป็นจุดแบบเล็กๆแบบเนี้ยคือถึงเวลานั้นมันจะเป็นอะไรก็ได้เว้ย ตายแล้วตื่นเต้นกันจังเลยนะฮะก็ดีแล้วฮะ ก็ไม่ได้ตัวยักษ์ขนาดนั้นป้าหรือว่าไงครับหรือว่ามันยักษ์ขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวเขาคนมันก็ ผมเอางี้แป๊บนึงผมก็อาจจะไม่ค่อยแม่นเรื่องชีววิทยาหรืออะไรยังไงนะครับแต่ถามว่าลิงตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะมันเป็นไปได้ไหม ผมว่าเป็นไปได้นะ ลิงตัวใหญ่ขนาดนี้ที่แบบว่าเหมือนกับแบบอาจจะกินดีกว่าชาวบ้านเขาอาจจะเป็นจ่าฝูงไงคุณเป็นไปได้ไหม อาจจะเป็นจ่าฝูงแล้วเหมือนกับประมาณว่ามาแบบมาอวดอำนาจของตัวเองกับลิงแบบชั้นต่ำตัวอื่นถูกปะกับลิงประชากรเป็นลิงไพร่ใช่ไหมครับลิงลากหญ้า นี่ก็แม่งก็มองแม่งก็มองแบบต้องถ่ายเฮี้ยนะวะกูจะขี้ถ่ายอะไรกันวะอ๋อถ่ายกูขี้เหรอเอาได้เลยแป๊บนึง เสร็จยังวะ ถ่ายเสร็จยังคุณดูพญาลิงแล้วเราเขาแบบเขานั่งกุมเขานั่งเหมือนกับกุมไข่ตัวเองอยู่อะแล้วแบบเหมือนกับนั่งแล้วว่าเหมือนกับมองท้องฟ้าคือคิดถึงสภาพมันเหมือนกับคนนั่งขี้จริงเลยอันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่เลยนะแต่ถ้าทำอย่างนั้นเหมือนจริงๆอะคุณดูดิ คือแบบนั่งเอามือกุมอย่างงี้ใช่ป่ะเอามือกุมอย่างเงี้ยกุมท้องอะแล้วเหมือนกับมองซ้ายมองขวาแบบ โอ้ คือหอลิงยักษ์ตัวเท่าคน <gasps> ไม่มีการหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ก่อนทำข่าวไม่มีหลักฐานสักจะทำก็ทำเอา Facebook เอาโพสต์ Facebook มาทำเป็นข่าว ไม่หาหลักฐานไม่หาอะไรทั้งนั้นไม่พยายามพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์คือเราจะไม่อยู่กับธรรมชาติเลยใช่ไหมครับเราจะอยู่กับเรื่องราวของแบบผีสางนางไม้เราไม่พยายามจะเรียนรู้เลยใช่ไหมว่าเหมือนกับแบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราอ่ะภูเขาลมดินฟ้า สิ่งมีชีวิตสัตว์ป่าอะไรนู่นนี่นั่นเป็นยังไงเราไม่พยายามจะเรียนรู้เลยใช่ไหมอะไรอะไรก็คือจะดึงเข้าแบบอย่างนี้ตลอดเลยครับและสำนักข่าวเหล่านี้แม่งก็เสี้ยมเลยนะสิ่งที่แม่งแย่กับเรื่องนี้แหละแทนที่แบบว่าเราจะได้แบบรับความรู้ที่แบบว่ามีประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์ในทางแบบหลักการเหตุผลโลจิสติกดึงแม่งเข้ามาก่อนเลยพญาวานรฮือฮา <gasps> ยืนยันมีตัวตนจริงพญาวานรอุกะอุกะอุกะ